สวัสดีชาวหมีทุกคนนะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับผม PeeMeeHub เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมเรียกว่าเกมดีไหมมันเป็นเอ่อเหมือนกับ wabbrowser นะฮะแนว horror นะครับผมก็เป็นแนวแบบผีนี่แหละเอาง่ายๆนะฮะแล้วก็ซึ่งวันนี้มันอยู่ในเว็บที่ชื่อว่า Lomando Lomando หรือเปล่า lomando dot com นะผมเป็น wabbrowser ของญี่ปุ่นนะฮะหรือเปล่าวะแต่ว่าเห็นเป็นภาษาญี่ปุ่นคือแบบเต็มเลยนะ น่าจะเป็นงั้นแต่ต้องบอกเลยว่ามีการ jump scare แน่นอนครับผมอันนี้ อันนี้คือมีประตูเท่าหนึ่งบานเหรอเลื่อนได้ไหมไม่ได้นะฮะไป อืมเข้าไหมอะเสียงประตูไม่น่าเข้ามากเลยตอนเนี้ย นะฮะแล้วก็มีอืม intro บิวมาแล้ว ก็จะมีเอ่อตัวหัวสี่หัวเฮ้ยหัวกดได้นี่ก็กดได้เลื่อนได้ไหม กดหัวได้อะไรอะ กดแม่งสามหัวเลย ท้าทายอำนาจสูงสุดท้าทายอำนาจสูงสุด ไม่มีอะไรนะก็คือตอนนี้ไม่มีอะไรเลยไปที่ประตูที่หนึ่งเลยให้เสียเวลาแล้วก็เจอหน้ากากงองแงงหนึ่งอันนะฮะอะไรอะกดเหรอไม่กดได้ไหมอะถ้าไม่กดไปไปต่อเลยกดด้านข้างได้ไหม แล้วมีให้เลือกหลายอันด้วยนะอันนี้อันแรกอะอันนี้เป็นอะไร webbrowser error เนี่ยมันสีแดงขนาดนี้ล่ะ โอ้โหเสียงมันดังมากเลยอะอันที่สอง ไม่มีอะไรก็แค่ชักให้เราดู ไม่มีอะไรต่อเลยนะเอ้ากลับกดกลับคือมาอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะเฮ้ยแต่เมื่อกี้มีดูไม่หมดเลยมีหมดสามหน้ากากใช่ปะ หน้ากากที่สามอันนี้เป็นโอ้กล้องเว็บแคมนะฮะเดี๋ยววะผมเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแนวแบบ jump scare นะรู้สึกมันตรงติงเวลาเดินเรื่อยนะฮะสี่ทุ่มอุ้ยแล้วเวลาแม่งตรงกับของผมเป๊ะเลยนะตรงกับเวลาเครื่องเลยอะมีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงอะไม่มีอะไรให้กดเลยฮะเลื่อนไม่ได้เลยนะไฟมีอะไรให้กดไหมไม่มีอะไรเลยนี้กลับครับผม ไปหน้ากากที่สี่โอ้โหโคตรลายตาเนี่ยอืม เอ่อประตูหนึ่งแล้วกันโอ้คลิปผู้สร้างนะฮะ อืม โผล่มาข้างหน้าอ่า <laughs> คือเห็นนิ่งเงี้ยไม่ใช่ไม่กลัวนะคือก็ขนลุกแล้วเมื่อกี้คือขนแขนแม่งแบบฟูเลยประตูที่สอง เดี๋ยวแค่นี้เหรอ แค่นี้นะอ่ะ ไม่รู้ตอนนี้ประตูไหนนะอ่ะประตูที่สามต่อมีประตูนะฮะมีสมุดเพียบเลยเปิดประตู โอ้เดินได้ด้วยโอ้ตกหลุม แล้วก็ตายไปครับไปที่หน้ากากต่อ หน้ากากที่ห้า มีอะไรอ่ะ ขึ้นเหรอ มีขึ้น ไม่น่าใช่นะ อ่า มี puzzle นะฮะมี puzzle นิดนึงนะตรงนี้เอ๊ะถ้าเราใส่กดตัวนี้ปุ๊บอ่าหนึ่งครั้ง ทำไมอ่ะต้องมองใกล้ๆหรอ โคตร โคตรเกลียดเกมแนวแบบ jump scare เลยอะแต่ก็เล่นนะ มันรู้สึกมันเร้าใจดีอะยังไม่จบกับประตูเมื่อกี้เลยเนี่ย เราไม่ยอม มันมีแค่นี้จริงเหรอ ไม่มีอะไรนะฮะ ตัวนี้ puzzle ก็ไม่ได้แบบช่วยอะไรเลยนะฮะเสียเวลาอันท้าย กดยากสุดเลยตัวท้ายเนี่ย โอเค อ่า บี ที วี เก่าๆหนึ่งอันนะฮะ มีปรับจูนได้สองข้างซ้ายขวากดหน้าจอด้วย เชี่ย เมื่อกี้ผมจะบอกว่าแม่งขนลุกจริงอะ Spider Sense ป่ะเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้เราแค่กดหน้าจอนะ ผมจะลองกดจูนดูบ้างอะจูนซ้ายขวาได้ไหม เหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่ขอเล่นต่อแล้วกัน โอเค กลับมาที่หน้าประตูเหมือนเดิมนะฮะ นี่แค่กระจกบานแรกนะเว้ย เฮ้ย อ้าว ไม่เหมือนเดิม อะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่เหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เสียงแม่งได้อะแล้วจะเห็นข้างในได้ไงวะ คือเสียงเขาทำดีมากผมบอกเลย อ่ะ ไปตัวสองไป โอ้ มีหีบสมบัติให้มากมายเลยนะ อืม เราเป็นคนดีกลาง ไม่ได้ผมต้องหากุญแจในหีบพวกนี้เหรอ อ้าว กดได้สามครั้งนะฮะ บนมั่ง ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ เหลือแค่บน บนสุดกับขวาสุดนะฮะ รอบหนึ่ง ไป เฮ้ย ไม่ <coughs> เศร้าเลย เป็นแต่เศร้าเลย โอ้กะจะกลับมาหน้าต่างเดิมได้ไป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 กระจกที่สอง อะไรอ่ะ มันคืออะไร ภาพลูกตาเราเหรอ เลื่อนได้ไหม แท็บ เลื่อนไม่ได้นะ แต่มันมีแวนแวนบึ๊บบึ๊บมันคืออะไรวะ แปลว่าตัวนี้เป็นภาพนะฮะ แต่ว่ามัน error เหรอ มันเป็นภาพฮะ เออ อ๋อ เป็นในนี่ ผมขอใช้ Google แปลภาษาได้ไหม เว็บมันให้แปลไหม ไม่ให้แปลด้วยนะ ไม่รู้เรื่องเลยทีเนี้ยว่าคืออะไร แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น เอ่อ เอ้ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยอะไรสักอย่างที่ซึ่งไม่ให้แปลก็ไม่อ่าน เมื่อกี้กดไหนวะ เรากดกลางอะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกตานะฮะ มีอะไรให้กดไหมมาเป็นคลิปแล้วจ้ะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้กดเพจเล่นยังไงวะ อะไรอะ
やあ。
เยอะ
僕が踊ってる最中に出てくるひらがなじゅう文字を並べ替えて文章を作ってね。
นี่ไง มี English Editor ผมอยากสำรวจให้ได้อย่างน้อยสักสี่กระจกอะไปกระจกที่สามดีกว่าปะบอกกลับมาหน้าประตูแล้วอะถ้าเจอไอ้ตัวเดิมผมเลิกเลยนะ ไม่เจอประตูที่สามแต่ผมบอกนะทุกคนต้องมาเล่นเองนะเพราะว่ามันมีอะไรแบบ อ่ะ มันต้องกดหน้าจอกูแดงแล้วเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย น่ะเรียบร้อย อันสุดท้าย อ้าว คืออะไรอ่ะ อันนี้ผมงงจริงฮะไม่ทันกดคือหน้าจอแดงแล้วอะไม่มีอะไรนะ อันนี้เล่นแล้ว ประตูที่สี่เล่นแล้วเอ้า อ่ะประตูที่หนึ่งอะเนี่ยนะ อ๋อคือ template น่าจะ error นะฮะ เลยทำเป็นแบบอย่างนั้นแทนนะ นั่งเป็นรีมิกเพลงได้เนี่ยอ่ะอ่านเรื่องไอ้นี่กันสมองอะไรไปเนี่ยดึกดื้อ อ้าวฉากใหม่เว้ยเฮ้ยมีช่องให้แอบส่องด้วยอ่าเจอตีน บี หนึ่ง นะฮะ <laughs> จุดที่ B อ่ามี A เนี่ยเจอตีน A เนี่ยอ่ะอันนี้ D อ่ะร้อยอ่ะอันนี้ D ฮะโอ้โหเรียบร้อยไม่มีอะไรแค่นี้นะ โอเคครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็เป็นคลิปสั้นๆจะสั้นหรือเปล่าเนี่ยตัดต่อไปเรื่อยๆเท่าไหร่นะฮะก็ถ้าใครอยากจะลองเล่นดูนะผมก็ให้ไป search ที่ Google นะผมว่า lomando dot com นะฮะจะมีลิงก์หนึ่งฮะเป็นลิงก์ภาษาญี่ปุ่นเลยเยอะๆนะฮะก็อันนั้นแหละครับผมหรือผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ถ้าใครอยากไปกดเล่นนะผมแล้วเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์นะฮะผมกดแชร์และกด subscribe ให้ PeeMeeHub นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย